สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาทิตย์นี้จะมีดาว 3 ดวงที่ก็จะย้ายราศีกันนะคะ ซึ่งก็จะมีด้วยดาวศุกร์เขาย้ายไปตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนละ แล้วก็ดาวพุธย้ายวันที่ 3 มิถุนายน แล้วก็จะมีดาวอังคาร ซึ่งจะย้ายวันที่ 6 มิถุนายนนะคะ ดาว 3 ดวงเนี่ยย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีพฤษภ เราก็มาดูที่ดาวศุกร์ก่อน วันที่ 2 มิถุนายนเนี่ย ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีมีนไปอยู่ที่ราศีเมษ อยู่จนถึงที่ 2 กรกฎาคม ได้ตำแหน่งป่าเกษตร ทีนี้ป่าเกษตรคือแสดงว่าดาวศุกร์ ไม่สมบูรณ์ แน่นอน ทีนี้ของคุณเป็นเรื่องอะไรมาดูกัน ดาวศุกร์คุณก็เป็นดาว ตัวแทนดาวเจ้าเรือนของตนุตัวคุณเองกับอริ เราก็มาดูว่าตนุวินาศอริวินาศเรามองงี้ ถ้าเรามองในเรื่องของ มุมบวกก่อน วินาศคือสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณได้ใช่ไหมคะทีนี้ตนุตัวคุณน่ะไปอยู่ในเรือนวินาศนะก็มองว่าบางคนน่ะต้องพึ่งพาตัวเองอาศัยคนอื่นค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรอ่ะมีความเป็นประเกษตร อาจจะต้องลงแรงทำอะไรด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ หรือ บางคนเนี่ย นะคิดว่าคุณอาจจะมีความลับเกิดขึ้นแต่ทีนี้ความลับเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีบ้างที่บางเรื่องบอกได้บางเรื่องบอกไม่ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ค่อยอยากจะออกหน้าออกตาเท่าไหร่ค่อนข้างที่เก็บตัวบ้าง หรือออกไปข้างนอกบ้างก็ได้ หรือไม่สบายก็ได้นะคะเพราะว่ามีความเป็นป่าเนาะ หรือบางคนเนี่ย ถ้ามองว่าอาจจะคิดทำอะไร แบบเป็นความลับซึ่งจะไม่บอกคนอื่นก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเรามองในมุมลบบ้างวินาศมุมลบเนี่ยคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยใช่ไหมคะก็ที่บอกเมื่อกี้ตัวเราอาจจะไม่สบายที่ตัวเราไม่สบายเนี่ยก็เรื่องอะไรก็อาจจะเกิดจากตัวเราเองนี่แหละ เกิดอย่างไรล่ะ ช่วงนี้คือโควิดกลับมาอีกใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องของฝุ่นอีก บางทีอ่ะเราอาจจะมีโรคประจำตัวอะไร พวก ภูมิแพ้อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ใส่แมส มันก็มีโอกาสกลับมาเป็นได้เหมือนกัน แล้วก็มีโอกาสที่ติดโควิดได้เหมือนกัน แต่ทีนี้ ยังสามารถแก้ไขได้ปัญหาตรงนี้ผมมองว่าจะเป็น นานไหมหรือมากน้อยเพียงไรอยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนว่า ดาวศุกร์คุณน่ะมีความโดดเด่นไหม หรืออยู่ในตำแหน่งที่เสียไหมแต่พูดง่ายๆว่าตำแหน่งไม่เสียกับเสียนี่แหละ มันจะมีความแตกต่างว่าจะเป็นเยอะมากน้อยแค่ไหนก็กันไป แต่ดาวจรตรงเนี้ยเป็นประเกษตรนะคิดว่าอาจจะมีเป็นหายหายเป็นหายแบบเนี้ย ก็ต้องไปดูกันดีๆนะคะก็ต้องรักษาร่างกายกันให้แข็งแรงเนี่ย มันก็มีวิธีแหละ ถ้าเราใส่แมสแล้วเนี่ย โอกาสที่เป็นยากมาก หรือ ตัวเราเนี่ย ก็สามารถเป็นปัญหาตัวเราเองได้เหมือนกัน เป็นเพราะอะไรอ่ะ น้ามองงี้ว่าถ้าตัวเราเป็นปัญหาเพราะหนึ่ง สมมุติเราทำอะไรเนี่ย แล้วที่จังหวะที่เราไม่สบายพอดี ทำให้สิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ย มันทำต่อไม่ได้ ต้องมีการหยุดพัก ทำให้ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันต้องเสียเวลาไปก็ได้นะคะ คือมองตรงนี้ได้เลยนะ แล้วทีนี้ ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บ เห็นไหมที่บอกต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บ หรือบุคคลอื่น เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย เขาจะทำกับตัวคุณ ไม่ได้หรอก แต่เขาจะทำกับคนใกล้ตัว หรือระมัดระวังการแทงข้างหลัง หรือของหายให้ถามคนใกล้ตัวก่อน นะก็ว่าในแต่ละสถานการณ์ของทุกคนคือเรื่องอะไร ทุกคนก็ระมัดระวังนิดนึง เพราะไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนณเวลาเนี้ย ช่วงนี้คุณจะทำอะไรกัน แต่รู้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องความลับปกปิดอะไรก็ว่ากันไป ทีนี้เรามองอีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งเนี่ย ดาวศุกร์เป็นตัวแทนของการเงิน กับ เรื่องความรัก การเงิน นะมองนี้ว่าบางคนนะ อาจจะมีเงินลับๆเข้ามาก็ได้ ทีนี้ แต่ไม่รู้ว่าเงินลับๆคุณได้มาอย่างไร เนี่ยคุณก็คงไม่บอกหรอกว่าคุณได้เงินนี้มาจากไหน เห็นไหม มันก็เป็นความลับเกิดขึ้นได้ หรือแม้กระทั่งบางที คุณอาจจะคิดเรื่องการเงิน วางแผนการเงินคุณ คุณอาจจะ มีโชคเลยลับเกิดขึ้น คุณได้เงินมาก้อนใหญ่ คุณอาจจะไม่บอกญาติพี่น้องคุณได้ เก็บเงียบ หรือถ้าบอก คุณอาจจะบอกไม่ได้บอกความจริง เห็นไหม บอกสมมติว่า คุณได้เงินมาสัก 500,000 คุณบอกเออได้มาแค่ 300,000 อย่างเงี้ย เนี่ยแหละมันก็คือเป็นความลับของแต่ละคนเนาะ หรือ มีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าในเมื่อกี้ที่บอกว่าที่ตัวเราอาจจะสร้างปัญหาขึ้นเช่น บางทีน่ะ คุณเนี่ยได้เงินมาเงี้ย เห็นของสวยๆงามๆ เช่นกระเป๋าแบรนด์เนม อยากไปซื้อกระเป๋า เงินไม่มี แต่คุณมีบัตรเครดิต คุณก็เอาบัตรเครดิตไปรูดเนี่ย เพื่ออยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้มา ทีเนี้ย คุณสร้างหนี้ให้ตัวเองแล้วไหม เห็นไหม ถ้าคุณมีเงิน เหมือนว่าถ้าคุณโอเค ถ้าคุณมีเงินต่อเดือนพอที่จะผ่อนพวกบัตรเครดิต อันนี้มีปัญหาแน่ แต่ถ้าใครไม่พอ อุ๊ย เดี๋ยวรูดไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันก็เกิดหนี้ได้เหมือนกัน เราเองสร้างปัญหาตัวเองได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ มันก็มองได้หลายมุมนะ แต่อยู่ที่การบริหารจัดการของแต่ละคนนั่นแหละว่าจะทำอย่างไร ทีนี้มองเรื่องของความรักมั่ง ความรักน่ะ ถ้าคนมีคู่ นายคิดว่าคู่ครองคุณอาจจะเป็นเรื่องของ ปัญหาเรื่องอะไรสุขภาพไหม เรื่องการเงินไหม หรือเขาอาจน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นก็ได้ หรืองอนคุณเองก็ได้ หึงหวงคุณเองก็ได้เหมือนกัน แต่ทุกคู่ก็ต้องไปดู ว่า ใช่ไหม คนโสดอาจจะเป็นคนเข้ามาคุยกับคุณก็ได้นะ แต่ทีเนี้ยคนที่เข้ามาคุยคุณเนี่ย คุณต้องดูดีว่าเขาเป็นคนแบบไหน มีเรื่องของ ความลับเยอะไหม คนคนนี้ แล้วเป็นอริอีก ศุกร์เป็นอริ คนนี้ก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินหรือเปล่า มีปัญหาเรื่องการเงินไหม มีปัญหาเรื่องของ โรคประจำตัวไหม ทุกคนก็ต้องดูกันให้ดีๆเนาะ หรือถ้าเรามองเรื่องความรัก มันเป็นเรื่องของหุ้นส่วน คุณอาจจะเจอหุ้นส่วนก็ได้ แต่การลงทุนคุณน่ะ คุณจะลงทุนยังไงล่ะ ดูกันให้ดีๆค่ะ ทุกการลงทุนเนี่ยมันมีการเสี่ยงทั้งนั้นแหละ แล้วก็อย่างนึงมิจฉาชีพมารูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันดีๆนะ ทีนี้ดูที่ดาวพุธกันบ้าง ดาวพุธเนี่ยวันที่ 3 มิถุนายนเนี่ยจะย้ายจากราศีพฤษภไปอยู่ที่ราศีมิถุน อยู่ที่มิถุนเนี่ยจนถึงที่ 23 มิถุนายน ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย ถือว่าดีนะ ดาวจรนี่ถือว่าดีนะ เป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องของกระดุมพระกับปุตตะอยู่ในกระดุมพระ เขาบอกว่าคุณจะมีความสุข ในเรื่องของการเงิน มีการเงินมั่นคงขึ้น คืออาจจะเก็บเงินได้ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะหาเงินคล่องขึ้นก็ได้ หรือได้จากเงินคุณอาจจะได้จากคำพูด การเจรจา การต่อรอง การเป็นนายหน้าก็ได้ แต่ทีนี้ ได้มากได้มได้มากน้อยแตกต่างกันไปนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ ทีนี้ เราก็ดูว่า ดาวพุธเองก็เป็นดาวเรือนปุตตะกระดุมพระ เขาบอกว่าคุณอาจจะมีลู่ทางหา ช่องหาเงินได้ตลอดเวลาก็ได้ค่ะ หรือได้บุตร ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ในเรื่องของการเงินให้เงินคุณก็ได้ แต่ทีนี้ ต้องบอกก่อนนะว่า เราเองต้องไปดูประกอบกับ ดาวพื้นเดิมของคุณว่าดาวพุธคุณดีไหม ถ้าคุณพื้นเดิมคุณดาวพุธคุณไม่เสีย แล้วก็ดาวจรตอนนี้เป็นเกษตร แสดงว่ายังไงลูกหลานคุณจะช่วยคุณ หาเงินก็ได้ หรือให้เงินคุณเองก็ได้ หรือช่วย ต่างๆทำให้กิจการคุณมีเงินเพิ่มขึ้นก็ได้ เพราะอะไรล่ะ ถ้ากิจการคุณสมมตินะ คุณยังไม่เคยทำอะไรที่ลงพวก สื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ย ลูกคุณเขาอาจจะเอาไปลง แพลตฟอร์มพวกเนี้ย ก็อาจจะเป็นเงินให้คุณได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ หรือแม้กระทั่งใครที่ทำคลิป เห็นไหม คลิปสัตว์เลี้ยงเห็นไหม เนี่ย ก็ยังทำเงินให้ได้เหมือนกัน เนี่ย พูดง่ายๆว่าอาจจะเป็นลักษณะแบบก็ได้นะ แต่ถ้าเรา ไปมองในมุมอีกมุมหนึ่งว่า ถ้าพื้นเดิมเราเนี่ย ดาวพุธเราเสียน่ะ แสดงว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ดาวพุธเสีย เราเนี่ย บุตรหลานเราเนี่ย อาจจะมา ขอเงินเราใช้ก็ได้ หรือสัตว์เลี้ยงเราอาจจะมีเหตุให้เราต้องเสียเงินก็ได้เหมือนกัน เสียในเรื่องอะไร ก็แล้วแต่ที่สถานการณ์ของแต่ละคนนะ แต่ที่ถือว่าดาวจรถือว่าอยู่ตำแหน่งที่ดี เสียมันอาจจะมีเสียบ้าง แต่เสียไม่มาก หรือมีการไกล่เกลี่ยออม ไกล่เกลี่ยกันลงตัวได้ อาจจะเสียนิดๆหน่อยๆก็ได้ค่ะ ก็ต้องดูแต่ละคนแหละว่ามันเป็นเรื่องอะไรณเวลานั้น เพราะเราไม่รู้ว่า สถานการณ์ของแต่ละคนน่ะ คุณจะเจอกันเรื่องไหน ก็ให้ดูตามสถานการณ์ไปลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะคะ ทีนี้ที่ดาวอังคารกันบ้าง ดาวอังคาร วันที่ 6 มิถุนายนจะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์ ซึ่งดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ อังคารอยู่ในเรือนอาทิตย์เนี่ย เขาเรียกคู่ขัดแย้งคู่อุบัติเหตุ ของคุณเป็นเรื่องอะไร ดาวอังคารคุณอ่ะเป็นดาวเจ้าเรือน ปัตตนิ กับวินาศอยู่ในเรือนพันธุ เรามาดูว่า ปัตตนิพันธุเนี่ยคู่คุณนะคู่ครองคุณนะกับคนในครอบครัวเนี่ยจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันหรือทะเลาะกันได้นะ แล้วก็คู่ครองคุณก็เป็นคนรักบ้านรักครอบครัวก็ได้หรือจะเป็นคนที่มีระเบียบมีความจู้จี้จุกจิกเกิดขึ้น มันอาจจะมีการถ้าอยู่พูดกันว่าถ้าครอบครัวใหญ่ๆอยู่กันหลากหลายเนี่ย มันก็อาจจะมีการบ่นกันเรื่องการวางของเก็บของใช้แล้วไม่เข้าที่เข้าทางกินอะไรบางมันก็จะเป็นลักษณะนี้ก็ต้องระมัดระวังกันดีๆนะ หรือ บางทีคุณไม่อยู่บ้าน คุณอาจจะให้คู่ครองคุณน่ะช่วยจัดแจงดูแลบริวารลูกน้องของคุณให้ก็ได้ แต่ทีก็อาจจะทำ อาจจะดูแลไม่ทั่วถึง ดูแลไม่ทั่วถึงในเรื่องอะไรล่ะ มันก็ต้องไปดูว่าณตอนนั้นน่ะ บ้านคุณมีสัตว์เลี้ยงไหมหรือคุณไม่มีสัตว์เลี้ยง คุณมีธุรกิจอะไรไหม บุตรบริวารคุณไปสร้างปัญหาไหมมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะ ก็ต้องดูดีๆนะคะ แม้กระทั่งอุบัติเหตุในบ้าน โดนของมีคม เดินชนประตูชนกระจกมั่ง ชนคานมั่งก็มี หรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ทีนี้ก็ต้องดูว่าแต่ละคนน่ะ มันจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นตรงนั้น ก็ให้ไปปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ ทีนี้ดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วินาศอยู่พันธุเนี่ย เรามองในมุมบวกก่อนนะ นะคิดว่าคนใกล้ตัวคุณเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกปฏิสัมพันธ์ที่ คุยกันน่ะ อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกิดขึ้นก็ได้ หรือคนใกล้ตัวคุณเนี่ยเขาจะมีการมีปัญหามาปรึกษาปัญหาอะไรกับ คนในครอบครัวคุณไหม อาจจะเป็นเรื่องเขามีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินหรือเปล่าหรือที่ทำงานหรือเปล่า ก็อาจจะมาคุยกับคุณ แล้วมาขอความคิดเห็นคุณเองเนี่ย บางทีเราให้ความคิดเห็นใครไปแล้วอะ บางคนเขาก็ไม่ชอบใช่ไหม คือไม่ได้เห็นตามที่เขาอยากจะได้ไง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่มาขอความคิดเห็นนะส่วนใหญ่ได้คำก็ได้ คำแนะนำที่ดีๆ แต่บางทีมันอาจจะเป็นคำแนะนำที่เขาไม่ถูกใจเขาอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีการแบบ มีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกันเนาะ เพราะต้องดูตามสถานการณ์เนาะ หรือบางคน มองว่าอย่างนี้ อาจจะมีช่วงที่คุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวเนี่ย มีเขาเรียกมีปัญหา มีอะไรเกิดขึ้นกันเนี่ย และอาจจะมีการไม่เข้าใจกันน่ะ คุณพ่อคุณแม่บางทีเขาผู้สูงอายุหรือลูกก็ได้ หรืออะไรพวกนี้คนในครอบครัวน่ะ อาจจะมีการน้อยอกน้อยใจ ค่อนข้างจะ อยากอยู่คนเดียวละ เก็บตัวละ ในกรณีแบบนี้เราดูด้วยนะ ว่า คุณพ่อคุณแม่เราหรือคนในครอบครัวเนี่ย เขาเป็นอะไรไหม มีเรื่องของ เขาเรียกอะไร ไม่สบายหรือเปล่า หรือมีการน้อยใจกันไหม เพราะว่าบางทีไอ้การน้อยใจเนี่ยมันก็ส่งผลส่งปัญหาให้ได้เหมือนกันนะคะ ต้องไปปรับตามสถานการณ์แต่คนนะ แต่ทีนี้มองว่า ถ้า ปัญหาใดๆก็ตามอ่ะ มันเกิดขึ้นน่ะมันมีทางออกเสมอ แต่เพียงว่าอย่าใจร้อนกัน ให้อดทนนิดนึง ปัญหาตรงนั้นน่ะมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีได้นะ และอย่างเงี้ยเรารู้แล้วนี่ ในช่วงระยะเวลานี้นะ วันที่ 6 มิถุนายนถึง 27 กรกฎาคม 2018 เนี่ย ดาวอังคารเราอยู่ในอาทิตย์เนี่ย เราจะ คุยอะไรกับคนในครอบครัวเรา หรือปรึกษาเรื่องบ้านเรื่องรถเราเนี่ย ก็ คุยกันดีๆ คุยด้วยเหตุผล ปัญหาเกิดถ้าเกิดได้นิดหน่อย ไม่เยอะหรอก หรือแม้กระทั่งคุณจะตัดสินใจทำอะไรเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอะไรประมาณนี้หรือในที่ทำงานเองเนี่ย คุณดูให้ดีๆนะ มันมี เพราะเป็นเรื่องของคู่ประเทศคู่ขัดแย้งใช่ไหมคะ คุยเจรจากันให้ดี ตกลงให้ดี หรือใครจะขายอะไรต่างๆเนี่ย บ้านรถที่ดิน ถ้าคุณขายคุณอาจจะได้ เงิน พอประมาณ นะคะ อันนี้ก็ต้องไปดูกันดีๆนะ เพราะแต่ละคนมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะ แต่เพียงบอกด้วยว่าเนี่ย ดาวอังคารนะ มันอยู่ในราศีสิงห์นะ เพราะเป็นธาตุไฟทั้งคู่ เรื่องของอารมณ์ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอารมณ์ร้อน อีกฝ่ายหนึ่งเย็น ปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยากมาก แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งร้อน คุณก็ร้อน เอาละคันเนี้ย ไฟมันก็โหม อารมณ์มันก็ ทุกรุ่นเกิดปัญหาได้ อย่างนี้นะคะ มีโอกาสที่เจ็บตัวได้ <laughs> ต้องบอกอย่างเงี้ย เห็นไหมเวลา ที่บางครอบครัวนะ มีการตีกันอะไรกันเงี้ย ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ ก็ต้องดูกันให้ดีเนาะ แต่นะ บอกก่อน บางคนในพื้นเดิมอ่ะ คุณน่ะอาจจะไม่มีดาวอังคารอยู่ดวงเดียวนะ อาจจะมีดาวดวงอื่นอยู่ มันก็จะมีเรื่องของปัญหาตรงนั้นเข้ามาเพิ่มเติม แต่ จะมากน้อยเนี่ยจะแตกต่างกันอยู่แล้วล่ะ ปัญหาต่างๆของแต่ละคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ ก็จะคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนพบความดีมีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ